สวัสดีค่ะพบกับ Jitja DIY อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราก็มาพร้อมกับความสวยงามนะคะของบอนสี ซึ่งมีฉายาเป็นราชินีแห่งใบไม้นะคะ สำหรับบอนสีที่มีความสวยงามอีกชนิดหนึ่งนะคะอยู่ในตระกูลไก่นะคะ นั่นก็คือ ไก่ตัวงามหรือไก่แก้วตัวงามค่ะ สำหรับไก่ตัวงามหรือไก่แก้วตัวงามนะคะ ก็จะเป็นบอนสีที่มีใบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะคะ เรามาดูลักษณะใบของเขากันค่ะ ลักษณะใบนะคะข้างบนนะคะก็จะเป็นเหมือนรูปหัวใจแต่ตรงข้างบนนี้นะคะ จะยาวหน่อยนะคะจะยาวนะคะก็จะเป็น ริ้วริ้วริ้วไปนะคะแล้วก็ ปลายใบแหลมยาวค่ะ ส่วนสะดือนะคะก็จะออกเป็นสีเขียวปนน้ำตาลค่ะ พื้นใบนะคะก็จะออกเป็นสีส้มๆค่ะสีส้มๆ หรือสีออกโอรสนะคะ ก็จะมีออกชมพูอยู่นิดๆแต่ส่วนมากจะออกเป็นสีส้มๆนะคะ แล้วก็จะเป็นจุดเหมือนจุดตะปุ่มตะป่ำเพราะว่าของเขาพื้นใบของเขาก็จะมี แต้มๆนะคะเป็นสีเขียวๆนะคะมองไกลๆก็จะเป็นจุดตะปุ่มตะป่ำซึ่งมีความสวยงามนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ ถ้าใบที่เขาแก่หรือได้อายุแล้วเนี่ยเขาจะสวยกว่านี้อีกนะคะจะเป็นออกสีส้มจุดตะปุ่มตะป่ำนี้จะเต็มเลยค่ะ เรามาดูข้างหลังใบนะคะก็จะออกเป็นสีเขียวนะ ก้านใบก็เป็นสีเขียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบใหม่ออกมานะคะก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆออก ส้มๆขาวๆออกมาแล้วนะคะ ก้านใบสีเขียว ก็เป็นบอนสีในตระกูลไก่ที่มีความสวยงามและไม่เหมือนใครนะคะ สำหรับราคาที่เขาซื้อขายนะคะช่วงนั้นนะคะที่ได้ซื้อมาเป็นไม้แยกหน่อนะคะไม้แยกหน่อตอนนั้นจะต้นเล็กกว่านี้เยอะอยู่ซื้อมาในช่วงเดือน กลางเดือนของกันยายนนะคะตอนซื้อมาอยู่ที่ราคา300บาทนะคะ ตอนนั้นนะคะ300บาท ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีนะคะก็หามา เลี้ยงมาสะสมเอาไว้นะคะเขามีความสวยงามมากเลยค่ะ ทำให้เราหลงรักนะคะ เป็นบอนสีอีกชนิดหนึ่งที่เลี้ยงง่ายดูแลง่ายและมีความสวยงามไม่เหมือนใครค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปพร้อมกับบอนสีไก่ตัวงามหรือไก่แก้วตัวงามค่ะ
You go wrong.
Time goes by and I can't control.